สตงมีหนังสือหลายฉบับ ผมเห็นว่าท่านขาดหนังสือสตงฉบับสุดท้ายไปหนึ่งฉบับ
มะโหนกนขกครับ ตอนนี้สโมสรกองทัพบก
นะครับ
กลางแหกครับ
ท่านพูดถึง วันที่ 10 สิงหาคม 2553 แต่ผมมี หนังสือของสตงวันที่ 6 พฤษภาคม 2554 หลังจากที่ ท่านบอกว่ามันยุติแล้ว สตงก็ยังบอกว่าคืนไม่ครบอยู่ดีนะครับ นี่คือหน้าปก นี่คือหน้าปกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสู่ใจความนะครับ ว่าเขากล่าวว่าอย่างไร เขาก็กล่าวเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ว่าได้บอกแล้วว่าคืนไม่ครบ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะต้องบอกว่า ผมไปข้อที่เป็นสาระสำคัญนะครับ ปตท.แบ่งแยกให้กระทรวงการคลังประเภทท่อส่งก๊าซเนี่ยแบ่งแยกไม่ครบถ้วนนะครับ ตามคำพิพากษาจำนวน 32,613 บาท 45 สตางค์นะครับ 32,613 ล้านนะครับบาทครับ ข้อที่ 4 นะครับ ระบบท่อส่งก๊าซที่ปรากฏในโครงการในคำพิพากษาสูงสุดบมจ.ปตท.แบ่งแยกให้กระทรวงการคลังไม่ครบถ้วน ตามคำพิพากษาจำนวนนะครับ 21,834 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็บอกไม่ครบถ้วนอีกนะครับ นี่ปี 54 แล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าข้อสังเกตประกอบการตรวจสอบนะครับ ทรัพย์สินที่เป็นท่อระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติของการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย บมจ.ปตท.แบ่งแยกและส่งคืนกระทรวงการคลังเพียง 32.19 ของมูลค่าสุทธิระบบท่อก๊าซธรรมชาติ นะครับ ต่อมานะครับ ข้อ 2 นะครับ ระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกของโครงการที่ปรากฏในคำพิพากษา บมจ.ปตท.แบ่งแยกเพื่อส่งคืนเพียงร้อยละ 55.42 ส่วนระบบท่อส่งก๊าซในทะเล บมจ.ปตท.ไม่ได้ส่งคืนให้กระทรวงการคลังทั้งจำนวน นะครับ นี่คือล่าสุดที่มีแล้วนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ รายงานตัวนี้มีบทสรุปผู้บริหารที่ดีนะครับ ได้กล่าวถึงทุกเรื่องที่ท่านได้กล่าวมานะครับ แม้แต่ลายมือของท่านตุลาการท่านหนึ่งที่
ขออนุญาตนิด คุณช่วยตอบประเด็นนี้ให้ฉันหน่อยฉันสงสัยเรื่องตรงนี้
ประเด็น
เชิญ
ความจริงผมได้ตอบไปแล้วนะครับว่า
อันนี้คุณไม่ได้ถามแต่ฉันถามเองเพราะฉันสงสัยในสิ่งข้อคัดค้านของคุณ
คือ
เขาบอกว่าคุณคืนไม่ครบแต่คุณบอกว่าคุณคืนครบงั้นช่วยอธิบายหน่อยว่าคืนครบของคุณคืออะไรและคืนไม่ครบของเขาคืออะไร
คืนครบ คือ
คืนครบก็คือ การคืนปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดและศาลได้เห็นชอบแล้วและมีมติครม.ยืนยันว่าคืนครบแล้วผู้รับคืนบอกครบแล้ว
คุณมีหลักฐานเอกสารยืนยันชัดเจน
ทีนี้ มีเอกสารยืนยันชัดเจนเรื่องมติครม.เดี๋ยวให้หลวงปู่ที่หลังครับ
โอเค
ทีนี้หนังสือสตง.เนี่ยผมเรียนแล้วว่ามีหลายฉบับมีมาเรื่อยๆปี54ก็มีมาฉบับหนึ่งผมจำไม่ได้ปี57ก็มีอีกนะครับ ที่บอกคืนไม่ครบ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อมีฉบับ54ขึ้นมาเนี่ยก็มีการฟ้องศาลปกครองกลางโดยประชาชนประมาณ 1,500 คน ว่าปตท.คืน ท่อไม่หมด ก็คือคืนท่อในทะเลไม่หมดศาลก็บอกว่า ศาลได้มีคำพิพากษาไปแล้วไม่รับฟ้อง เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะทำหนังสือบอกคืนไม่หมดเนี่ยมันก็ทำมาได้เรื่อยๆนะครับแต่ไอ้สิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือว่า ถ้าเผื่อว่าสตง.เห็นว่าปตท.คืนท่อไม่หมดเหตุใดสตง.ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีจึงตรวจสอบรับรองบัญชีปตท.ทุกปีตลอดมาโดยไม่มีข้อสังเกตใดๆทั้งสิ้นครับ
เชิญในประเด็นต่อไปที่จะถาม
นมัสการหลวงปู่ ดิฉันบุญยืนสิริธรรมนะคะประธานสหพันธ์องค์กรผู้บริโภค เป็นหนึ่งในโจทก์ที่ฟ้องปตท.เป็นหนึ่งในโจทก์ของผู้ฟ้องคดีนะคะเรื่องกรณีแปรรูปโดยไม่ชอบและก็เป็นผู้ฟ้องคดีกรณีที่ปตท.คืนหุ้นไม่ครบนะคะ ในคืนสมบัติชาติทรัพย์สินคือท่อเนี่ยไม่ครบนะคะโดย ทางศาลเนี่ยมี หนังสือตอบมาว่าตุลาการเจ้าของสำนวนได้พิจารณาคำร้องขอให้ ศาลออกหมายบังคับคดีของผู้ฟ้องคดีทั้ง5ลงวันที่ 28 มกราคม 2551 หรือ 3 เนี่ย ประมาณนี้นะ ที่พิเคราะห์ 2551 พิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ที่มีสิทธิ์ ร้องขอให้บังคับคดีได้ต้องเป็นบุคคลที่เป็นฝ่ายชนะคดีหรือเจ้าหนี้ตามที่พิพากษาสำหรับคดีนี้ศาลพิพากษาให้ ยกคำร้องของผู้ฟ้องคดี ผู้ร้องจึงไม่ใช่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะคะ ให้มี ไม่มีสิทธิ์บังคับคดีนี้ได้เพราะไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้ดังนั้นผู้ร้องจึงไม่อาจร้องให้มีการบังคับคดีได้ให้ยกคำร้องนี่คือหมายความว่ามติครม.ชัดเจนบอกว่าคนที่เป็นเจ้าหนี้นี่ก็คือ กระทรวงการคลัง สิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าคืนไม่ครบเราจึงไปร้องแต่ศาลบอกว่า คุณไม่มีหน้าที่ ไม่ใช่เจ้าหนี้เจ้าหนี้คือกระทรวงการคลังผู้เสียหายคือกระทรวงการคลังเราไม่ใช่ผู้เสียหาย เพราะว่า คำถามนะคะ ทำไมปตท.จึงเห็นว่าระบบท่อก๊าซในทะเลที่รัฐบาลมอบหมายให้ปตท.ก่อนแปรรูปเลยนะคะ การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย นะคะตั้งแต่ปี 2524 จึงไม่ใช่สาธารณสมบัติของแผ่นดินและไม่ต้องคืนให้รัฐตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด เอาชัดๆอีกครั้งนะคะ ปี 24 คือยังเป็นองค์กรของรัฐยังไม่แปรรูปใช้งบประมาณแผ่นดินที่เป็นภาษีของคนไทยทั้งประเทศเดินท่อเข้าไปที่บ่อขุดเจาะในทะเลทำไมปตท.ถึงคิดว่านี่ไม่ใช่สมบัติสาธารณะที่ต้องคืนให้รัฐ
เชิญ
ขอให้ท่านผู้ว่าตอบนะครับผมคิดว่าคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเนี่ย มีความชัดเจนขอให้ท่านไปดูได้จากเว็บไซต์ของศาลปกครองสูงสุดว่าท่านว่าอย่างไร
ฉันถามคุณหน่อยเอ๊ะ
คือ
อย่าเสียมารยาท ฉันถามคุณหน่อยว่าไอ้ที่เขาสงสัยว่าไอ้ท่อก๊าซที่เดินในทะเลเนี่ยคุณคืนหรือยัง
ไม่ได้คืนเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำพิพากษา
ไม่ได้คืนเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำพิพากษา อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ถือว่าไม่รักษามารยาทแล้วก็ไม่ให้เกียรติหลวงปู่ด้วย ฟังอย่างสงบ รักษาอารมณ์ คือไม่ได้คืนเพราะไม่ได้อยู่ในคำพิพากษาของศาลถูกต้องไหม
คำพิพากษาเนี่ยชัดเจนนะครับผม อยากจะขอตอบนิดนึงว่าทำไมถึงคำพิพากษาชัดเจนแต่ถ้าเผื่อจะตบมือโห่ฮากันเนี่ย
ไม่
ท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะ
ฉันบอกแล้วคุณเอาแต่ประเด็นที่คุณจะตอบเชิญ
เชิญท่านผู้ว่าตอบครับและอาจจะมีทางคุณเพียงพนอเสริม
แล้วพวกยกป้ายก็ไม่ต้องยกไม่อนุญาตให้ยกป้ายใดๆทั้งสิ้นนะ เอาป้ายลงห้ามยกป้ายใครที่ยกป้ายช่วยกรุณาให้เกียรติกันหน่อยลูก ประชุมอย่างสงบ เรามีอริยธรรมพอที่จะฟังคนอื่น
ขออนุญาต
ก็แสดงว่ายังอยากยกอยู่ใช่ไหม
ขออนุญาตเรียนตอบ
เดี๋ยวเขายังต้องตอบเรื่องตรงนี้ว่าเขาคืนแล้วหรือยัง
ใน
แล้วไม่คืนเพราะอะไรเหตุผลของเขาฉันสงสัยคุณไม่ได้สงสัย
ขออนุญาตเรียน ตอบหลวงปู่ครับต่อคำถามที่ว่าทรัพย์สินไหนควรจะคืนเนี่ยปตท.ไม่ได้มีหน้าที่ไม่ได้มีอำนาจในการพิจารณานะครับอำนาจในการพิจารณาทั้งหมดเป็นของศาลซึ่ง ในการพิจารณาของศาลนะครับทรัพย์สินทั้งหมดรวมทั้งระบบท่อในทะเลได้มีการนำขึ้นสู่ศาลนะครับเป็นข้อมูลที่เปิดเผยและมีเอกสารปรากฏในศาลนะครับเพียงแต่ว่าในคำตัดสิน คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยศาลใช้เกณฑ์ที่ว่าอันทรัพย์สินอันไหนก็ตามที่จัดหามาโดยใช้งบประมาณของปตทนะครับไม่ใช่ใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับงบประมาณของปตทอันนั้นให้เป็นทรัพย์สินของปตทเขียนไว้ชัดเจนในคำสั่งของศาลนะครับเพียงแต่ว่าทรัพย์สินอันไหนก็ตามที่ปตทใช้อำนาจมหาชนนะครับในพระราชบัญญัติปตทเดิมเนี่ยได้ให้อำนาจมหาชนกับปตทไว้ด้วยอำนาจมหาชนนั่นก็คือการเวนคืนและการรอนสิทธิ์นะครับ อันนั้นอยากให้โอนคืนให้เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน
สรุปสั้นๆก็คือว่าคุณกำลังจะบอกพวกเราให้รู้ว่าที่ไม่ได้คืนท่อก๊าซในทะเลก็เพราะเป็นทรัพย์สินของปตท.ไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินถูกต้องไหม
เป็นไปตามคำสั่งของศาลครับ
ไม่ใช่ตอบคำนี้ก่อนว่าถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องใช่ไหม เขาไม่คืนก็เพราะว่าไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินแต่เป็นงบประมาณของปตท.นี่คือเหตุผลของเขาเท็จจริงอย่างไรเดี๋ยวดูเอกสารว่างานนี้ถ้าใครโกหกก็ติดคุกแหละนะผู้แทนอิสระไม่ตอบอยู่แล้วไม่ว่าผู้ถามหรือผู้ตอบก็ตามทีเอาเชิญคำถามต่อไป
เดี๋ยวหลวงปู่ครับผมอยากจะ
เดี๋ยว
คุณเทพดอขยายความที่ท่านผู้ว่าพูดนิดหนึ่งให้มันมีความชัดเจน
ขอ ค่ะ ขอ
มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับคำพิพากษาของศาล
กราบ ค่ะขอกราบนมัสการหลวงปู่นะคะก็อย่างที่เรียนว่า คำวินิจฉัยของศาลเป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นกติกาที่พวกเราทุกคนยึดถือนะคะแล้วก็ องค์คณะตุลาการจริงๆในเคสของปตท.เนี่ยก็เป็นองค์คณะเดียวกับในเคสของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต อะไรจะถือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ยเราต้องไปดูในคำวินิจฉัยนะคะที่ขึ้นหน้าจอนี้คือสิ่งที่ศาลได้วินิจฉัยเอาไว้ว่าในสมัยที่เป็นการปิโตรเลียมนะคะเป็นองค์กรของรัฐใช้อำนาจมหาชน
ครับหอมปากหอมคอครับมะโหนกนขกครับ
บังคับเอากับที่ดินของเอกชน
ก็เดี๋ยวหาข่าวมาฝากครับ
ใช้อำนาจเหนือที่ดินเอกชนนั่นคือหลักการของศาล